สวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมต้นแคบกันนะครับอยู่กับเจ้าปืนเหล่านี้ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่า อันนี้ ต้องถ่ายนิดนึงนะฮะ ของน้องเขานะครับ น้องจิราวุธ นะครับจากจังหวัดระยองนะครับผมก็ได้ทำการสั่งปืนมานะฮะสั่งมาแต่เช้าเลยที่จริงสั่งมาแต่เมื่อคืนแหละแต่ว่าพอดีร้านปิดแล้วไง เออหลับไปแล้วตื่นมาตอนเช้าอ้าวสั่งของนี่หว่า <laughs> อ่ะโอเค อ่าน้อง จีราวุธใช่ไหมน่าจะใช่ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะจากจังหวัดระยองนะครับก็ได้ทำการสั่งนี่เลย ดี วาย เจ็ดแปดเจ็ด นะครับเนี่ยเรียบร้อยแพ็คให้เรียบร้อยแล้วฮะนะ นะไปหนึ่งกระบอกนะครับผมแล้วก็ต่อมาด้วย ปืน นี่ครับผม เจ พี สามแปดสาม รุ่น แอล ที ดี นะครับนี่รุ่นแบบเดียวของทางร้านเลยครับนี่ รับรองไอ้ตัวนี้ไม่ผิดหวังไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ะนี่ก็อีกหนึ่งกระบอกนะครับ และก็นี่ครับผม นี่ล่าสุดใหม่ล่าสุดนะฮะของทางร้านนะครับก็คือเจ้าตัวปืนแก๊ปคาวบอยนั่นเองนะครับนี่เราจัดให้นะครับนี่ห่อเรียบร้อยแล้วครับผมนะแล้วก็แถมไปด้วยครับ นี่เอ้ยไม่ใช่เรื่องแถมเดี๋ยวเพิ่งพูดอ่ะแล้วน้องก็สั่งแก๊ปอีกสองกล่องนะครับ นี่ฮะ เรียบร้อย นะครับแล้วก็แถมทางร้านแถมปืนนี่ฮะ ยิงไปแปดแปดแปดให้ไปอีกหนึ่งกระบอกนะครับนี่ ไป เอาไปเล่นกันให้มัน นะฮะสั่งไปสองกล่องขนาดนี้นี่จะเอาไปถล่มใครก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ประมาณนี้ครับผมอ่ะนี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะส่งให้กับน้องเข้าไปในวันนี้นะฮะก็ รับรองจากส่งไประยองใช่ไหมน่าจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะน่าจะได้รับของแหละครับผมไม่รวมวันที่ส่งของนะอ่าอ่ะรับรองสวยๆเก๋ๆนะครับ มันแน่นอนรับรองพวกนี้ไม่ผิดหวัง เออพวกนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะอ่ะประมาณนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องจิราวุฒิหรือจิรวัฒน์วะ จากจังหวัดระยองด้วยนะครับผมอ่ะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม